ข้อสุดท้าย บางชุมชนอาจจะทำไปแล้วนะครับบางชุมชนอาจจะทำไปแล้วนะครับ แผนพัฒนาชุมชนจะนำไปสู่การปฏิบัติต้องอาศัยสิ่งใด แผนพัฒนาชุมชนจะนำไปสู่การปฏิบัติต้องอาศัยสิ่งใด กอไก่ความสามัคคีของผู้นำ ชุมชนกอไก่ความสามัคคีของผู้นำชุมชน ขอไข่ความเป็นญาติพี่น้อง ในชุมชน คอควายการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน การมีส่วนร่วมของคน ข้อนี้เดี๋ยวนะครับ อาจจะจดผิดนะเดี๋ยวแป๊บนึง เราตัดคำว่าของคนนะเอาของคนนี้ออกนะ ใช้คำว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนดีกว่านะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนนะครับ งองูการมีส่วนร่วมของส่วนราชการต่างๆในชุมชน งองูการมีส่วนร่วมของส่วนราชการต่างๆในชุมชนนะครับ มาพูดถึงแผนพัฒนาชุมชนนะครับแผนพัฒนาชุมชนของแต่ละชุมชนนะครับ 1. ความสามัคคีของผู้นำ แผนชุมชนทำเฉพาะผู้นำได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้นะต้องทำ ทั้งคนในชุมชนทั้งหมดนะครับ ขอไข่ความเป็นญาติพี่น้องของคนในชุมชนได้ไหม สมมติว่ากลุ่มผู้ใหญ่บ้านมีญาติเยอะ ก็จะเอา <laughs> แผนตามนั้นได้ไหมไม่ได้นะครับต้องดูว่าประชากรทั้งหมดในชุมชนมีกี่ครัวเรือน ตัวแทนมีเท่าไหร่ต้องพิจารณาให้หมดนะครับ คอควายการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ของประชาชนในชุมชนนะครับ งองูการมีส่วนร่วมของส่วนราชการต่างๆในชุมชนนะครับ การทำแผนชุมชนจะต้องอาศัยใครครับประชาชนในชุมชนนะครับ เพื่อนำการไปสู่การปฏิบัติแต่ส่วนราชการก็มีส่วนราชการต่างๆก็เป็นแค่ผู้สนับสนุนนะครับแค่ผู้สนับสนุนเพื่อช่วยแก้ปัญหาช่วยดำเนินการในการพัฒนาชุมชนนะครับฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนในชุมชนนะครับข้อนี้ตอบ